สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้ครับจะไปคุยแบบจัดเต็มในเรื่องของพี่ตองกวินกับอนาคตว่าเขาจะไปค้าแข้งทีมไหนในศึกฟุตบอลไทยลีก ซึ่งตอนนี้ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ แต่ช่วงแรกช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ 30,000 sub ไปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า เรื่องของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ครับผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทยเนี่ยก็อย่างที่ทราบว่าเขาเพิ่งกลับมาจากการเล่นฟุตบอลเจลีกกับทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับแต่ทว่าพี่ตองเนี่ยไม่สามารถยึดตัวจริงได้และไม่ได้ลงเล่นในเจลีกเลย ลงเล่นแค่ฟุตบอลถ้วยลูวานคัพเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้น แล้วก็ทางฝั่งซัปโปโรเนี่ยไม่ได้ขยายสัญญายืมตัวทำให้พี่ตองเนี่ยกลับมาค้าแข้งในไทยลีกนะครับซึ่งตอนนี้พี่ตองอยู่ในช่วงกักตัว ข่าวช่วงแรกเนี่ยก็มีกระแสข่าวว่าพี่ตองจะกลับมาค้าแข้งกับทีมเมืองทองนะแต่หลังจากนั้นทางฝั่งเมืองทองก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ดึงพี่ตองกวินกลับมาเพราะมีผู้รักษาประตูอย่างสมพรยศและดังวันลำอยู่แล้วจากนั้นพี่ตองกวินก็มีข่าวกับการท่าเรือในช่วงของวันที่2มกราคมนะครับโดยข่าวก็ตีไปทั่วประเทศไทยเลยว่า ทางฝั่ง King Power เมืองทองและการท่าเรือก็ได้มีการเจรจาพูดคุยกันสุดท้ายตองกวินจะย้ายไปอยู่กับทางฝั่งของการท่าเรือนะครับก่อนที่ล่าสุดทางฝั่งการท่าเรือก็ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยว่าไม่ได้คว้าตัวพี่ตองกวินมาร่วมทีมนะซึ่งทางฝั่งการท่าเรือเนี่ยก็ได้มีการแถลงการผ่านทางแฟนเพจสโมสรการท่าเรือแบบ Official ในช่วงของวันที่3มกราคมนะโดยเนื้อหาใจความเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับโดยท่าเรือบอกว่าหลังจากมีกระแสข่าวว่ากวินธรรมสัจจานันท์เตรียมมาย้ายร่วมทีมการท่าเรือล่าสุดมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำประธานสโมสรได้เผยถึงเรื่องดังกล่าวซึ่งมาดามแป้งบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยทีมท่าเรือเคยได้ยื่นข้อเสนอถึงตองกวินจริงส่วนตัวแป้งชื่นชอบสไตล์การเล่นและความเป็นมืออาชีพของตองมานานแล้วและอยากให้มาอยู่ด้วยกันแต่ด้วยตัวน้องได้บอกกับแป้งว่าอยากทดแทนบุญคุณเมืองทองที่สร้างและให้โอกาสน้องมาโดยตลอดแป้งเข้าใจในเหตุผลของตองที่ได้ปฏิเสธการมาร่วมทีมในครั้งนี้เนื่องจากเมืองทองก็ได้ยื่นข้อเสนอถึงตองเช่นกันสำหรับแป้งต้องบอกว่าความสัมพันธ์กับตองยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเหมือนเดิมขณะที่สำคัญตอนนี้ทีมการท่าเรือเองก็ยังมีผู้รักษาประตูที่มีฝีมือและมีอนาคตไกลในการพัฒนาต่อไป และได้อยู่ร่วมกับทีมมานานมีความรักและมีความผูกพันกันเหมือนคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นบอลวรุษศรีสุภาเพียวรัตนัยส่องแสงจันทร์หรือวัชระบัวทองแล้วก็เนท ซึ่งมาดามแป้งนะครับเขาก็บอกว่าก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหาร King Power ที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือการเจรจากับตองแต่น่าเสียดายที่ดีลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นและสำหรับเลข2นี้แป้งขอยืนยันกับทุกคนเลยว่าคงจะไม่มีใครเข้ามาเพิ่มเติมอีกแล้วแป้งเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในทีมตอนนี้มีความรักความสามัคคีสามารถรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพาทีมไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้อย่างแน่นอนแต่หากในอนาคตแป้งคงจะยืนยันไม่ได้ว่าตองจะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นแถลงการของการท่าเรือที่ออกมาสดๆร้อนๆในช่วงวันที่3ที่ผ่านมาก็เท่ากับว่าออกมาปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยว่าการท่าเรือไม่ได้คว้าตัวพี่ตองกวินหลังจากนี้ก็คงเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับว่าพี่ตองกวินจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนกันแน่ คือผมเชื่อว่าความตั้งใจของพี่ตองกวินเนี่ยคือการกลับมาเล่นฟุตบอลไทยลีกแน่นอนแหละเพราะถ้ากลับไป OL ลูเวนในตอนนี้โอกาสลงสนามมันก็ค่อนข้างยากขณะที่ทางฝั่งเจลีกก็ยังไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการส่วนตอนนี้ทีมจากไทยลีกที่มีข่าวหนักๆเมื่อช่วงก่อนหน้านี้นะครับทั้งการท่าเรือแล้วก็เมืองทองก็ปฏิเสธแล้วก็เลยเป็นเครื่องหมายคำถามจริงๆซึ่งตอนนี้ผมก็ยังคงค่อนข้างงงอย่างมากว่าตกลงพี่ตองกวินจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนแต่ถ้าเอาความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่าออกได้หลายหน้ามากสำหรับพี่ตองกวินมีสิทธิ์ที่จะคุยกับทางฝั่งเมืองทองอีกครั้งก็เป็นไปได้เพราะว่าตลาดนักเตะเนี่ยจะมีถึงวันที่5มกราคมซึ่งก็ประมาณอีก2วันก็จะได้รู้ว่าพี่ตองไปไหนหรือถ้าเกิดไม่มีทีมไหนสนใจในตัวพี่ตองกวินทั้งไทยลีกเจลีก อีกหนึ่ง ที่ที่พี่ตองไปได้ก็คือต้องกลับเบลเยียมกับ OS ลูเวนนะครับซึ่งผมเชื่อว่าในใจลึกๆเนี่ยพี่ตองก็อยากเล่นไทยลีกตอนนี้เขาอยากที่จะลงเล่นได้รับโอกาสลงสนามเพื่อที่จะเรียกความมั่นใจกลับมาถ้าเกิดกลับไปที่เบลเยียมผมมองว่าโอกาสมันก็ยังคงน้อยอยู่นะครับยิ่งทำให้ความมั่นใจของพี่ตองยิ่งลดลงไปอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยเนี่ยตอนนี้เอาใจช่วยในตัวของพี่ตองกวินกันแบบสุดๆนะครับอยากให้มีทีมไหนสักทีมคว้าตัวเขาไปเล่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขึ้นอยู่กับพี่ตองกวินด้วยว่าจะตัดสินใจอนาคตตัวเองอย่างไรต่อจากนี้ติดตามให้ดีนะครับเป็นมหากาพย์ที่ยังไม่จบสักทีนะครับผมก็ต้องยอมรับเมื่อวานนี้ผมก็ลงข่าวไปเช่นเดียวกันก่อนที่จะมีข่าวอีกทีในวันนี้ก็มาอัปเดตกันแบบเรียลไทม์ให้กับแฟน channel ต้องซุยได้ชมกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจและผมให้แฟนจับตาดูเรื่องนี้ให้ดีนะครับเพราะว่ามันน่าสนใจจริงๆนะครับมันทำให้ฟุตบอลไทยเนี่ยมีกระแสมากๆก็ติดตามนะครับเอาคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยว่าสุดท้ายแล้วพี่ตองกวินจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนกันแน่ตามความคิดเห็นของแฟนๆ channel ต้องซุยนะครับผมก็อยากดูความคิดเห็นของเพื่อนๆกันว่าคิดเห็นอย่างไรก็ติดตามนะครับโอ้โหเป็น เรื่องที่ต้องพูดคุยกันยาวแต่ถ้าพี่ตองผมเชื่อว่าถ้าเขาไปเล่นทีมไหนสักทีมในไทยลีกเขาจะมีความมุ่งมั่นสุดๆแน่นอนกับโอกาสที่ได้นะและเขาจะเรียกความมั่นใจกลับมา สำหรับผมนะผมคิดว่าพี่ตองกับเมืองทองก็ยังมีโอกาสอะที่จะคุยกันหลังจากนี้นะเพราะมันยังมีเวลาแต่ต้องดูว่าทางฝั่งเมืองทองจะเอายังไงหรือจะมีทีมอื่นมายื่น offer ยื่นข้อเสนออันนี้ก็เป็นไปได้ติดตามให้ดีครับอีก 2-3 วันก็รู้แล้วว่าอนาคตของพี่ตองกวินจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้สำหรับ channel ต้องซุยนะครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นโลกของข่าวผมก็พยายามจะนำข่าวสารมาพูดคุยกับแฟนๆให้ได้มากที่สุดนะครับขอบคุณทุกการติดตามและอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe นะครับเพื่อมุ่งสู่ 30,000 ซับไปด้วยกันเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์นะครับก็พยายามพัฒนาคอนเทนต์ขึ้นเรื่อยๆส่วนอนาคตของพี่ตองหลังจากนี้จับตาดูให้ดีนะครับน่าจะมีอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ละกันอ่ะคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ